แม่ไม่ได้ใช้พาเพลินนานแล้วนะพาเพลินตั้งสตินะ หนูไปหยิบเสื้อนอนมาให้แม่ตัวหนึ่งเสื้อนอนหนูอยู่ไหนคะ ไหนนึกดิไหนเสื้อนอนหนูอยู่ไหนคะ ไปเสื้อนอนหนูนะ อ่ะหยิบมาให้แม่ตัวหนึ่ง เว้ยยังจำได้ว่าตู้อยู่ตรงไหนอ่ะเลือกมาตัวหนึ่งค่ะหยิบมาได้เลย เก่งมากถือมาให้แม่โอ้ยทำไมเก่งอ่ะทำไมเก่งอ่ะไปนั่งคอยรางวัลนั่งคอยรางวัลค่ะไปดิไปนั่งคอยรางวัล ทำไมหนูเก่งอ่ะ ฮะอ่ะสวัสดีค่ะ โอ้ <laughs> มันมวก ไม่ต้องไปดม นั่งคอยนั่งคอยนั่งคอยก่อน เห็นไหมนี่อย่าเพิ่งนี่แซนด์วิชน้องหมานะแซนด์วิชจิ๋วจิ๋วอ่ะ เนี่ย แล้วหมาอย่างพาเพลินก็กลืนเข้าไปเลย เอา เห็นไหมโอเคเก่งมากแล้วเดี๋ยวตัวแห้งก่อนแล้วแม่ค่อยใส่เสื้อให้ ไปนอนพักได้ เอาเสื้อมาให้แม่ใส่ให้เร็วมาหยิบเสื้อมา เร็วเร็วเร็วหยิบเสื้อมาให้แม่ใส่ให้เร็ว อันน่ะอันน่ะนิ่งนิ่ง เอาเร็วเอาเสื้อมาให้แม่ เร็วลุกเอาเสื้อมาให้แม่ใส่ให้ มาตัวแห้งแล้วตัวแห้งแล้วก็ต้องใส่เสื้อ อุ้ย เดี๋ยวนะ ไปหยิบขนมไปเลยค่าใส่เสื้อมาหยิบมา หนูหยิบหนมมาเลยค่ะหยิบหนมมา อ่ะหนูหยิบหนมมาเอามา ไปเลยขนมค่าใส่เสื้อค่ะใส่เสื้อเช็ดตัวเช็ดหูใส่ยา everything jingle bell ใส่หมดเลยได้ขนมหมดเลยนั่งลง yes ใจเย็นๆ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 ไม่ต้องรีบเดี๋ยวก็ โอเค อันนี้เนี่ยลูกเอาให้หมดนะที่หล่นพื้นด้วยนะลูกนะเก็บให้เกลี้ยงนะเดี๋ยวมดขึ้น เกลี้ยงเปล่า ได้เชิญโอเค พักผ่อนตามอัธยาศัย <laughs> เด็กดีเห็นไหมพอบอกว่าพักผ่อนอันตามอัธยาศัยก็เข้าที่ของตัวเอง ก็คือหน้าประตูแล้วพอเดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก็ขวาง นอนตัวแข็งไม่ให้แม่ออก ตาเหลือกตาเหลือกมามอง อ่ะนอนพักผ่อน นะคะ เดินขอแม่ออกหน่อยแม่จะออกไปกินข้าว ขอออกหน่อยนะลุกก่อนเร็วลุกลุกให้แม่ได้ไหมคะ ลุกให้แม่ออกไปกินข้าวได้ไหม ดูเห็นไหมทุกคนหาว่าแม่โอใส่ร้ายแล้วมันก็เนี่ย ลุกไหมขอแม่ลุกหน่อย ต้องเป็นเด็กดีเก่งมากโอ้วันนี้ผิดคาดเว้ยโอ้โห โอ้เก่งเก่งเก่งเดี๋ยวขึ้นมาให้หนมนะ <laughs> ดูดิ โอ้ยใส่ร้ายหมาโอ้ยหมาเป็นเด็กดีโดนแม่ใส่ร้าย <laughs> เอาลุกเร็ว ไปแม่จะเก็บที่นอนแล้วเร็วพาเพลิน เอาเฮ้ยลุกเดี๋ยวหันมาลุกนะแม่ไปเปิดม่านก่อน ไปรอขอเก็บที่นอนก่อนไปรอที่ไหน มาดูน่ะดูดูอุ้ยลื่นเดี๋ยวจะเอาผ้าปูเข้ามาแล้วเอาไป รอ นั่นแหละนอนดีๆ นอนรอ เอาแล้วทำไมแม่นอนกล้องอ่ะ <laughs> ได้ขนมหน้าตาจะงองอหน่อยหนึ่งเอาลุกมาเอาเร็ว เร็ว โอ้โหอ่ะนั่งลงก่อน นั่งได้ไหมคะ นั่งได้ไหมเย้ ป่ะ เตรียมลงกันเลย แม่ไปปิดไอ้นี่ก่อนแม่ปิดแอร์ก่อนอ่ะเอาอะไรมาคะไม่เอาไม่เอาผ้านี้ไม่ต้องเอาตุ๊กตา โอ้เดี๋ยวก่อนนะพาเพลินนะไปรอตรงบันไดนะ ลงไปรอเลยเย่ ไปลูก เดี๋ยวแม่วางปากกาผ้าก่อน อึ๊บ ไป อ่ะเอาชามให้แม่ก่อน ไปรอ โอ้โหเห็นแม่เปิดนมแพะฉีกใส่ให้ กรี๊ดเลยเหรอ เดี๋ยวนั่งลงคอยก่อนนั่งลงคอยเดี๋ยว สวัสดี ใส่นมแพะให้ซองเล็กๆซองหนึ่งค่ะ
มันร้อนมากใช่ไหมลูก อันนี้เอาลูกขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ กินข้าวเมื่อกี้เนี้ยมาแต่งตัวสวยแล้วก็นอนอยู่ห้องแอร์นะลูกเนาะ อากาศมันร้อนมากทุกคนร้อนขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเนาะ กว่าจะพ้นเมษาน่าจะอีกยาว ก็ ดูแลสุขภาพกันนะคะ ทั้งคนทั้งน้องหมานะคะ ดูแลกันนะคะ มันร้อนสุดติ่งนะ เขานอนไปละ เดี๋ยวแม่จะไปกินข้าว เข้าใจป่ะ เอ๊ะ หรือจะมาแปรงขนพาเพลินดีนะ หรือจะแปรงขนพาเพลินดีนะ <laughs> เดี๋ยวก็หาว่าแม่โอแกล้งลูกอีก <laughs> ให้เขานอนค่ะ มันน่านอนอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ย มันทำอะไรไม่ไหวเลยร้อนอ่ะ ร้อนมาก